ห้า อาการสังเกตของคนที่เป็นโรคโลหิตจางค่ะ คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบครูอ้อหมอเสร็งนะคะ กับอาการของโรคโลหิตจางค่ะ วันนี้มี พี่สาวคนหนึ่งนะคะทักครูมาค่ะ บอกว่าไปบริจาคเลือดแล้วไม่ผ่านนะคะ ไปเจาะเลือดนะคะ แต่ว่าเเธอก็มีการเจาะเลือดบ่อยมากนะคะ ทุกๆสามเดือน แต่ครั้งนี้นะคะ ทางผู้รับบริจาคเลือดเขาไม่รับเลือดนะคะ บอกว่ามีภาวะของโรคโลหิตจางค่ะอ๋อนะคะ เราก็เลยเอาประเด็นนี้วันนี้มาคุยให้กับทุกคนได้ทราบกันนะคะว่า ภาวะของโรคโลหิตจางเนี่ยมันมีอาการสังเกตอย่างไรนะคะ อาการแรกค่ะของคนที่เป็นโรคโลหิตจางนะคะ หรือว่าเป็นภาวะโรคซีดนะคะ ก็คือคุณจะมีอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะง่ายค่ะ ส่วนอาการที่สองนะคะ อาการเป็นลมเลยนะคะ แล้วก็หน้ามืดวิงเวียนศีรษะบ่อยๆค่ะ อาการที่สามก็คือจะมีอาการทางสมองค่ะ ก็คือว่าเลือดมันวิ่งไปไม่ทันนะคะ ก็จะมีอาการของสมองล้านะคะ หลงลืมง่ายค่ะ สมาธิในการทำงานในการเรียนต่างๆค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ คือคุณจะมีอาการเบื่ออาหารแบบชนิดแบบไม่ได้กินก็ท้องอืดอ่ะคุณนะคะ และอาการที่ห้าค่ะที่เป็นอาการน่าสังเกตก็คือ ผิวคุณนะคะก็จะซีดๆนะคะสำหรับใครที่มีอาการของภาวะโรคของโลหิตจางเนี่ยค่ะ ก็แปลว่าคุณมีปริมาณของเม็ดเลือดลดลง ระดับความเข้มข้นของเลือดลดลงนะคะ ปัญหานี้ของคนไทยอ่ะเป็นกันเยอะมากเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณไปบริจาคเลือดนะคะ มันก็มีการใช้เลือดออกไปใช่ไหมคะ แล้วคุณเนี่ย ไม่ได้มีการบำรุงค่ะ ทีนี้วันนี้เรามารู้จักกับโรคโลหิตจางอยู่สองประเภทกันนะคะ โลหิตจางแบบประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นโลหิตจางประเภทขาดสารอาหารประเภทธาตุเหล็กค่ะ ก็คือจะพบได้บ่อยในอาหารประเภท ที่มาอยู่ในโปรตีนนะคะ เลือดหมูตับนะคะ แล้วก็จะอยู่ในพวก นมไข่ผักใบเขียวนะคะ แล้วก็ธัญพืชถั่วงา ใครที่ไม่ค่อยชอบทานนะคะ คุณไปเหมือนกับว่าแล้วแล้วแล้วคุณก็ปล่อยกันเหมือนว่าไม่ทานอาหารประมาณนี้นะคะธาตุเหล็กในร่างกายไม่พอนะคะ เลือดมันก็เลยไม่มีสารนี้นะคะ ก็ทำให้คุณเป็นภาวะโลหิตจางนะคะ ส่วน ภาวะที่สองค่ะ ก็คือคนที่เป็นภาวะโลหิตจางชนิดที่เรียกว่าเป็นทาลัสซีเมียนะคะ อันนี้เกิดจากการที่โรคโลหิตจางที่เกิดจากพันธุกรรมค่ะ ก็คือว่าการสร้างเม็ดเลือดแดงที่มีลักษณะผิดปกติ จึงมีการแตกสลายเร็วกว่าที่ควรนะคะทำให้มีอาการซีดหรือเรื้อรังนะคะ แล้วก็ผู้ที่มี อาการแบบนี้ค่ะก็จะเกิดจากการที่คุณพ่อก็เป็นคุณแม่ก็เป็นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเราเองก็มีภาวะนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใน การเป็นทั้งสองอันนี้ค่ะเมื่อเราไปบริจาคเลือดนะคะหรือว่าเราไปทำงานอะไรที่หนักๆนะคะเพราะว่ามันจะมีอาการอย่างที่เมื่อกี้ได้สังเกตมาเนี่ยมันจะค่อนข้างอันตรายมากทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีภาวะนี้นะคะห้าข้อเมื่อสักครู่นี้คุณจะต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะเพื่อให้คุณนั้นทราบนะคะและเริ่มดูแลตัวเองด้วยการ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะอาหารที่มีธาตุเหล็กนะคะที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วงาเนื้อสัตว์ตับหมูนะคะแล้วก็เลือดหมูนมไข่ผักใบเขียวอะไรแบบนี้นะคะและข้อที่สองค่ะคุณจะต้องดูแลด้วยสมุนไพรนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงธาตุในร่างกายโดยเฉพาะเลือดของคุณค่ะที่มี อาการของพิษอยู่นะคะแล้วก็รีบบำรุงเลือดให้ออกซิเจนกับเลือดนะคะและสำหรับใครที่มีภาวะของโรคโลหิตจางน่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่จะมีประจำเดือนแล้วมันมาแบบไม่เต็มที่มากระปิดกระปอยเพราะเลือดของคุณไม่ดีค่ะสำหรับใครที่มีภาวะของโรคโลหิตจางนะคะแล้วก็ อยากจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณสามารถแอดไลน์หมอเส็งเวิลด์นี่นะคะแอดหมอเส็งเวิลด์นะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้การดูแลในเรื่องของการ ทานสมุนไพรเพื่อบำรุงโรคนี้นะคะหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้คำตอบในการดูแลสุขภาพอย่าให้เป็นมากนะคะสำหรับสาระเนื้อหาวันนี้ดีๆค่ะ ครูอ้อนำมาจากนะคะสาระนิตยสารนะคะโรคภัยใกล้ตัวของนิตยสารหมอเส็งอยู่ด้านหลังนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังทุกวันเลยนะคะใครที่ติดตามช่องนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะครูจะมากับเนื้อหาหรือโรคอะไรในการดูแลตัวเองนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ